บอสตันเทอร์เรียเป็นพันธุ์สุนัขขนาดเล็กที่มีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกา มีลักษณะเด่นเป็นพิเศษและมีบุคลิกที่น่าดึงดูดด้วยประวัติศาสตร์และลักษณะเฉพาะตัว บอสตันเทอร์เรียได้รับความนิยมในฐานะเพื่อนสนิทและเพื่อนคู่ในครอบครัว ต่อไปนี้คือภาพรวมที่ละเอียดเกี่ยวกับบอสตันเทอร์เรีย ประวัติและต้นกำเนิดบอสตันเทอร์เรียถูกผสมพันธุ์ในสิ้นสุดศตวรรษที่ 19 ในสหรัฐอเมริกามันถูกสร้างขึ้นโดยการผสมพันธุ์ระหว่างบูลด็อกอังกฤษและเทอร์เรียอังกฤษสีขาว มันเป็นหนึ่งในพันธุ์สุนัขแรกที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในอเมริกา และชื่อของมันมาจากเมืองบอสตันในรัฐแมสซาชูเซตส์ ลักษณะและคุณสมบัติ บอสตันเทอร์เรียเป็นสุนัขขนาดเล็กถึงกลาง มีร่างกายแบบพอเพียงและจมูกสั้น ใบหน้ามีเครื่องหมายสีขาวที่เรียกว่า เครื่องหมายเสื้อไซเส้นขนสั้นมันวางสีเป็นสีดำและขาวซีล ฐานสีดำมีเครื่องหมายสีน้ำตาลแดง และบรินเดิล ลายทางสีดำและน้ำตาลแดง บุคลิกภาพและพฤติกรรม บอสตันเทอร์เรียมีบุคลิกภาพที่น่ารักและเบิกบาน สร้างส่วนแสดงความรักอย่างแข็งแรงกับครอบครัวของพวกเขา พวกเขาเป็นสุนัขที่เป็นมิตรและมีนิสัยสังคม ชอบปฏิสัมพันธ์กับสุนัขและคนอื่น พวกเขาเป็นคนกระตือรือร้นและเรียนรู้เร็ว เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำเทคนิคและคำสั่ง ความจงรักภักดีและความเชื่อฟังทำให้พวกเขาคำนึงถึงความสมดุลในครอบครัว การออกกำลังกายและการดูแล บอสตันเทอร์เรียต้องการการออกกำลังกายที่เหมาะสม รวมถึงการเดินเดินทุกวันและการเล่นเบาๆด้วยลักษณะจมูกสั้น พวกเขาอาจเป็นคนไว้ใจต่อความร้อน ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายเกินไปในสภาพอากาศร้อน การดูแลเรื่องขนเป็นเรื่องง่าย เพียงต้องแปรงขนเพียงไม่กี่ครั้งต่อสัปดาห์จีเก้ สุขภาพและข้อควรระวัง จากลักษณะจมูกสั้นบอสตันเทอร์เรียมีความเสี่ยงต่อปัญหาการหายใจและลมหายใจติดขัด นอกจากนี้พวกเขายังอาจมีปัญหาตา เช่น ตาโป้งออก พรอปโตซิส การจัดการน้ำหนักที่เหมาะสมและการตรวจสุขภาพอย่างประจำเป็นสิ่งสำคัญ สรุป บอสตันเทอร์เรียเป็นพันธุ์ที่รักใคร่ของคนหลายคน เลือกโดยครอบครัวหลายครั้งเพราะลักษณะที่น่าดึงดูดและบุคลิกภาพที่น่าติดตาม ลักษณะความกระตือรือร้นและสังคมทำให้เชื่อมั่นในความสัมพันธ์กับเจ้าของได้ โดยการให้การออกกำลังกายและการดูแลที่เหมาะสมและรักษาสุขภาพไว้ บอสตันเทอร์เรียสามารถมีชีวิตที่มีความสุขและกระฉับกระเฉงได้